สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวไพวันนี้จะชวนพี่ๆทุกคนนำกล้วยหักมุกมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบรสหวานทำแบบกลมๆแบบนี้นะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากรสชาติหวานหอมกรอบอร่อย น้ำตาลไม่ตกผนึกเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ทำไม่ยากเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะในส่วนของวัตถุดิบก็จะมีกล้วยหักมุกแก่จัด น้ำมันปาล์มใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นน้ำมันปาล์ม เกลือ เนยเค็ม หรือเนยเทียม น้ำตาลทรายแดง โอเคค่ะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการปอกกล้วยนะคะ ใส่เกลือลงไป ขั้นตอนนี้เราจะแช่กล้วยไม่ให้ดำนะคะ จากนั้นนำกล้วยของเรามาปอกเปลือกค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราปอกกล้วยล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็มาหั่นกัน ถ้าเรานะคะไม่มีเครื่องสไลด์แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้มีดแล้วก็เขียงนะคะ ช่วยได้นะคะ แบบนี้นะคะ หั่นให้เท่าๆกันนะคะ กะระยะของเราเองนะคะ ไม่เกิน 1-2 มิลนะคะทุกครั้งที่เราทำกล้วยฉาบเราควรใส่ใบเตยลงไปนะคะ จะทำให้ไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมัน น้ำมันเริ่มร้อนใส่กล้วยลงไป ใส่ครั้งหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะไม่กรอบ จากนั้นใช้ตะหลิวนะคะ เกลี่ยๆแบบนี้กล้วยหักมุกสุดง่ายแล้วก็กรอบอร่อยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วตักพักให้สะเด็ดน้ำมัน เวลาที่เราตักขึ้นให้สะบัดน้ำมันนะคะ แบบนี้สะบัดให้แรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สีเหลืองสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ จากนั้นพักไว้ให้เย็น หลังจากที่เราทอดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำน้ำเชื่อมนะคะสำหรับฉาบกล้วยกัน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแดง เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยเนยเค็ม เกลือเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อม เพิ่มความหอมด้วยใบเตย เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำเชื่อมที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกล้วยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เขย่าแบบนี้นะคะ พอได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะรินน้ำตาลออกค่ะ รินน้ำตาลออกจากกล้วยให้หมดนะคะ ห้ามแช่น้ำตาลไว้กับกล้วย ไม่เช่นนั้นกล้วยจะไม่กรอบ พอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดรอบ2กันค่ะ ก่อนที่เราจะนำกล้วยลงไปทอดรอบ2ควรเช็คน้ำมันก่อนนะคะว่าร้อนหรือเปล่า ถ้ากล้วยขึ้นมาแบบนี้แปลว่าใช้ได้นะคะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้จะคลุกเร็วๆนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ ใช้ไฟปานกลาง พอได้ที่แล้วตักพักเสด็จน้ำมันค่ะ เขย่าน้ำมันออก ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่ากล้วยของเราจะหมด ขั้นตอนสำคัญในการทำกล้วยฉาบแบบนี้ มีพี่ๆถามมาเยอะมากเลย ทำไมทอดแล้วน้ำตาลไหม้นะคะ ให้สังเกตว่าจะมีน้ำตาลอยู่ใต้ก้นกระทะนะคะ แล้วก็น้ำมันจะลอยเหนือขึ้นมา ให้พี่ๆนะคะนำภาชนะนะคะ แบบไหนก็ได้มารินนะคะ แบบนี้ ลองให้ก่อน แบบนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็เกลี่ยน้ำตาลออกให้หมดจากกระทะ ไม่ต้องนำไปล้างใหม่นะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่อะไรก็ได้นะคะ เช็ดให้สะอาด นำน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะคะ ในกระทะ ตั้งกระทะเหมือนเดิมนะคะ ให้พี่นะคะ เทน้ำมันนะคะ ที่เราเทเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปในกระทะเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ และข้างล่างเขาจะมีน้ำตาลอยู่แบบนี้ค่ะ ส่วนนี้เราจะนำไปทิ้งนะคะ และน้ำมันส่วนนี้เราก็จะนำไปทอดรอบ2เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่ากล้วยของเราจะหมด หลังจากที่เราทอดกล้วยรอบ2เสร็จแล้ว จากนั้นผึ่งให้เย็น เราก็จะมาดูกันค่ะว่ากล้วยของเรากรอบไหม เสียงกรอบมากเลย เทคนิคต่อมาในการทำยังไงให้กล้วยของเราไม่มีน้ำตาลเยิ้มออกมาและกรอบนานนะคะ ให้พี่ๆทุกคนนำถุงพลาสติกแบบนี้ มาใส่กล้วยนะคะ ที่เราทำ ต้องผึ่งให้เย็นก่อนนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ พอเรานำกล้วยใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็จะมัดปากถุงให้สนิท แบบนี้ค่ะ และใช้หนังยางรัด เวลาที่เรานำมาแพ็คเราก็แค่เปิด ไม่ต้องเทออกจากกระด้งนะคะ เปิดแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแพ็ค ไม่เช่นนั้นเวลาที่เราแพ็คน่ะ มันจะโดนลม เราจะทำให้กล้วยของเราไม่กรอบ อันนี้เป็นเทคนิคที่หนูใช้ประจำนะคะ พี่ๆถามมาเยอะมากเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับการนำกล้วยหักมุกมาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบรสหวาน สูตรนี้ทำไม่ยาก น้ำตาลไม่จับเป็นก้อน ไม่ตกผลึก ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจลองเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาติดตามชม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ